สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หิมะจะลงหรือเปล่าไม่รู้เมื่อวานก็ตอนเช้าหิมะลงหน่อยนึง หนาวมากตอนนี้1 องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเพื่อนบ้านเขาเก็บลูกฮัดสักกุกันเนาะต้นของพี่มันมีสี่ต้นแต่พี่ไม่ทำให้เพื่อนข้างบ้านเขาทำเนาะเขาเก็บไปขายเอง เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเมื่อกี้เก็บต้นนี้ไปค่ะ ได้หลายไอเขาเรียกว่าหลายเข่งเหมือนกัน ตอนนี้กำลังเริ่มเก็บต้นนี้อ่ะต้นนู้นก็เก็บไปแล้วค่ะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่これに木2本やなこれこっち向こうとこっちやな
あそこと。
な
あっち取ったよ、も
นี่เขาเรียกว่าส้มฮัดสักกุ
う。八作。
うん。ひろちんよろしくお願いします。
おいしいで。
เพื่อนเพื่อนเขาบอกว่าอร่อยมาก อร่อยจริงๆ มันออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ มันเหมือนส้มโอเนาะ เนี่ยต้นนี้เนี่ยกำลังจะเริ่มเก็บ เดี๋ยวพี่จะช่วยเขาเก็บ เมื่อกี้เก็บไปหน่อยนึง นี่มันดู มันเป็นเยอะมากเนี่ย เพื่อนข้างบ้านเขาทำดีเนาะเขาดูแลดี ตอนแรกพี่ว่าจะตัดทิ้งแต่เสียดายมันต้นนี้เขาสวยด้วย เนี่ยออกเยอะมากเลยค่ะ นี่ ลูกโตมาก ให้เขาทำมา2-3 ปีแล้วค่ะ ปกติเราจะทิ้งคาต้นไว้เสียดายก็เลย ให้เขามาดูแลและให้เขาทำเองขายเองแล้วให้เขาฟรีๆเนาะเพราะเขามาช่วยดูแลนู่นนี่นั่นให้ ก็สงสารเขา เยอะจริงๆเนี่ย ต้นฮัดสักกุค่ะ มันเหมือนออกเปรี้ยวๆหวานๆมันเหมือนส้มโอส้มเช้งอะไรพวกนี้ค่ะ ไม่รู้บ้านเราจะมีหรือเปล่า ต้นฮัดสักกุเนี่ยค่ะ เป็นเยอะมาก ที่เหลือไว้แค่สี่ต้น ก็เราไม่มีเวลามาดูแลเขา ให้คนข้างบ้านเขาไปดูแลเองเก็บเองขายเอง เพราะเขามีน้ำใจกับเราเราก็มีน้ำใจกับเขาเนาะเพื่อนบ้านบ้านใกล้ๆกันนะคะนี่บ้านพี่อันนี้ บ้านเพื่อน ยาวเหยียดเลยเนี่ย บ้านเพื่อนห้องลูกสาวห้องลูกชายบริเวณสวนพี่ก็จะกว้างค่ะ ก็ขึ้นไปถึงเขานู่นเนี่ยพ่อป้าเขาเนี่ยมีแต่หินแต่นั่น เพราะว่าเขารับเหมา ฝังท่อทำอะไรทุกอย่างก็เลยขนหินขนอะไรมาไว้ที่บ้าน แล้วก็เราจะทำอันนั้นด้วยใช้ทำก่อขอบไอข้างถนนที่ขึ้นไปบนเขาค่ะเขาตรงนู้นก็ใช่ฮะ เพราะว่ามันพังทลายลงมาโดนหมูป่าอะไรมั่งเฮาต้นกล้วยก็หนาวแล้ว ใบเริ่มเหลืองนะคะนี่ อันสูงๆเราก็จะใช้บันไดปีนขึ้นไป อันข้างล่างแล้วก็นี่ก้มเก็บ ก้มเก็บเอามันเตี้ย
เราก็คุยกับเขาว่าต้นนี้ไอ้ที่แรกว่าจะป๊าป๊าให้ตัดทิ้ง แต่เราบอกว่าอย่าตัดมันเลยมาต้นมันสวยเอาทิ้งไว้อย่างนี้แหละ เพราะเราไม่ทำก็ให้เพื่อนบ้านเขาทำเนาะ ก็เลยให้เพื่อนบ้านเขามาดูแลมีสามต้นค่ะ ปกติมีเยอะมากเราเหลือไว้แค่สามต้น ก็ให้เพื่อนมาทำเองตัดแต่งกิ่งเองฉีดยาเองแล้วก็ขายเองค่ะ ยกให้เขาไปเลยค่ะ
やってください。
たくさん取れる。
な、今年はなんか多くないこれ。
多いな。
เขาบอกว่าปีนี้เป็นเยอะมาก เยอะกว่าปีที่แล้ว
いい感じだよ。
แต่สี่ต้นเนี่ยเขาก็ได้เยอะนะ เนี่ยเพิ่งจะเอาสี่ที่ไหนแล้วเรามีแค่สามต้น <laughs> มีสามต้นก็ไม่ได้สี่นี่ต้นนี้ต้นหนึ่งเห็นไหมเอ่ยต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ต้นหนึ่งนู้นต้นหนึ่งสามต้นค่ะไม่ใช่สี่เนี่ยได้ก็ประมาณถ้าเก็บหมดก็ประมาณเนี่ยเต็มรถคันเนี้ยเนี่ยเพิ่งจะสองต้นเอง เนี่ยค่ะนี่
生中継？
あ、生じゃない。後でビデオやる。 <laughs> เพื่อนบอกถ่ายสดหรือเปล่า ไม่ได้ถ่ายสด
今の時間やったら向こうはどんぐらいな？
今な4時半、8時半。
朝？
朝8時半。2時間違う。
向こう8時半。
あ、向こうは遅い。เพื่อนถามว่าเมืองไทยไอตอนนี้กี่โมงพี่บอกว่า8โมงครึ่ง
2時間。
ที่นี่ก็10โมงครึ่งค่ะ หนาวดูท้องฟ้า วันนี้หิมะต้องลงแน่ๆ ตอนนี้ประมาณ1หรือ2องศาเนี่ยค่ะ ตอนนี้กลางวันก็สูงสุดประมาณ2องศา หนาวหนาวมากๆ เมื่อวานฝนตก ตอนเช้าหิมะลงหน่อยหนึ่งฝนตกหน่อยหนึ่งแต่วันนี้หนาวมากเลย วันนี้จะไม่มีแดดนะคะ เป็นเนี้ยหมอกเขาเรียกว่าอะไรอะหมอกหิมะ เพื่อนบอกว่าต้องทิ้งไว้ประมาณจนถึง ให้มันลืมต้นเขาเรียกให้มันลืมต้นจนถึงเดือน กุมภาแล้วก็ไปขายเองเขาจะมีช็อป ขายโดยเฉพาะค่ะ บอกขายหมดไหมเนี่ยบอกขายหมดฮะ
酸っぱいの嫌いか。酸っぱいの
เพื่อนแกถามว่าไม่ชอบเปรี้ยวเหรอ ก็เลยบอกเขาว่าชอบ แต่ว่า ลูกฮัดสักกุเนี่ยมันจะออก เฝื่อนๆหน่อยก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพื่อนหัวเราะ
ใหญ่มากนี่ ใหญ่มาก โอ้これ大きいわ。
大きなるか。
これ大きいわ。大きい多いわ。こっち太陽当たるかな。太陽当たって大きいかな。
いいね。いい場所になると。
ข้างล่าง เกือบหมดแล้วเหลือแต่ข้างบน
もうちょっとやな。
ก็ช่วยเขาเก็บแค่นี้ก่อน
もうちょっとや。
เดี๋ยวเขาจะ
もう少し。
เอาไปไว้ในโกดังแล้วก็จะกลับมาเก็บใหม่ พี่ก็ช่วยเขาแค่นี้ก่อนหนาว เนี่ยเหลือข้างบนเยอะมากเลยเนี่ย เยอะ น่าอุ้ยหมออีไปอ่ะน่ะ
もう少しやな。
เนี่ยเหลือข้างบนอีกเยอะ
上に登ってきたくなったな。
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคราวหน้า โชคดีจงเป็นของ ทุกท่านขอบคุณและสวัสดีค่ะ
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby.